ในอดีตในยุคที่การเข้าถึงเทคโนโลยียังน้อยนะครับข้อมูลข่าวสารเนี่ยมันไม่สามารถเข้าถึงได้มากขนาดนี้เนี่ย องค์ความรู้ทั้งหมดเนี่ยบอกเลยว่าอยู่ที่ครูอาจารย์ หรือไม่ก็ห้องสมุด อันนั้นคือโลกการศึกษายุคก่อนนะครับหลายคนอาจจะเผชิญระบบการศึกษาแบบนั้นมาแล้ว คือถ้าไม่ไปเรียนหนังสือ ถ้าไม่เข้าห้องเรียน ไม่ฟังอาจารย์บรรยาย หรือไม่ไปห้องสมุดเนี่ยโอกาสจะได้ความรู้ก็น้อยมาก แต่ปัจจุบันมันกลับกันครับความรู้ที่ครูอาจารย์จะถ่ายทอดให้ได้เนี่ยผมว่ามันเป็นส่วนน้อยมากๆ เมื่อเทียบกับความรู้ที่ทุกคนเนี่ยสามารถหาได้เอง ในประเทศไทยเนี่ยเรื่องของปริญญาตรีเนี่ยก็ยังมีความสำคัญอยู่ เพียงแต่ว่าจะต้องตอบโจทย์คนเรียนให้ได้ เพราะว่าวันนี้มันเริ่มมีการพิสูจน์อยู่บ้างนะครับว่าถึงแม้จะไม่จบปริญญาตรี ก็ทำงานหาเงินประสบความสำเร็จได้ไม่น้อยกว่าคนจบปริญญาตรี เริ่มมีมากขึ้น คือโลกสมัยก่อนบอกว่าไม่จบปริญญาประสบความสำเร็จมี แต่ว่าเป็นส่วนที่น้อยมาก วันนี้มันเริ่มมีมากขึ้น เพราะฉะนั้นตรงนี้คือความท้าทาย แต่ผมยังเชื่อว่าคนเนี่ยก็ยังให้ความไว้วางใจ เพราะว่ามหาลัยเนี่ยการที่จะให้ปริญญาเนี่ยมันเป็นเครื่องการันตีระดับหนึ่ง แต่ตรงนี้มันมีความท้าทายตรงที่ว่าถ้ามหาวิทยาลัยไม่สามารถพิสูจน์ตัวเองได้ ว่าปริญญานั้นคือเครื่องการันตีความรู้ความสามารถในการทำงานเมื่อไหร่ ตรงนี้ครับผมคิดว่าจะเป็น วิกฤตที่จะเกิดขึ้นกับวงการศึกษาได้และ EdTech Startup ที่เกิดขึ้น ถ้าเขาพิสูจน์ตัวเองได้ว่าสิ่งที่ผ่านพวกเขาไป อาจจะไม่ใช่ปริญญาเป็น Certificate แต่มัน proof ได้ว่าผ่านตรงนี้มาแล้วทำงานได้ดี ตอบโจทย์อุตสาหกรรมต่างๆ แบบนี้ก็จะยิ่งทำให้เกิดวิกฤตกับมหาวิทยาลัยได้มากขึ้น แต่ผมยังเชื่อนะครับว่า บุคลากร ในระดับอุดมศึกษาทั้งในโลกและของไทยเนี่ยก็ตื่นตัวเรื่องนี้ แล้วก็พยายามที่จะปรับตัวตลอดเวลา การเรียนปริญญาตรีนั้นเนี่ยแน่นอนครับมันอาจจะไม่ใช่ เครื่องมือในการการันตี ว่าคุณจะประสบความสำเร็จแบบขั้นสุดยอด นะครับอาจจะไม่ได้หมายความว่าคุณจบแล้วภายใน 1 ปีเนี่ยคุณสามารถหารายได้สูงๆเป็นที่ยอมรับในสังคม แต่ผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นเครื่องมือในการการันตีใน long term คือระยะยาวว่าต่อให้คุณเกิดวิกฤต อย่างน้อยคุณมีองค์ความรู้พื้นฐานอยู่ ซึ่งคุณจะนำไป apply หรือปรับใช้กับอีกหลาย ๆ ประเภทการทำงานหรือหลาย ๆ อาชีพในระยะยาวได้ จริง ๆคำว่า new normal มันเกิดขึ้นก่อนหน้าที่จะมีโควิดแล้วด้วย เพราะว่าคนเราเนี่ยมีความคุ้นเคยหรือว่าคุ้นชินกับการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลมากขึ้น ดังนั้นเนี่ยนะครับมันก็จะกระทบกับทุกอุตสาหกรรมเลย การศึกษาก็ไม่เว้นครับจากนี้ไปนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในระดับอุดมศึกษาหรือมหาวิทยาลัย ผมเชื่อว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงที่มาก แล้วก็การเปลี่ยนแปลงนี้ก็จะรวดเร็วด้วยนะครับก่อนหน้านี้เราจะสังเกตได้ว่าก่อนหน้าที่จะมีการระบาดของโควิด -19 เนี่ยหลายมหาวิทยาลัยดัง ๆ ของโลกนะครับเขาก็มีการทำคอร์สออนไลน์กันค่อนข้างมาก แล้วก็มีความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าพูดถึงวงการภาคเอกชนบ้างเราเห็นว่า EdTech Startup เนี่ยเกิดขึ้นทั่วโลกค่อนข้างเยอะ ในประเทศไทยเองเนี่ยก็เกิดขึ้นพอสมควร แล้วพฤติกรรมของคนเรียนหรือว่าผู้บริโภคในยุคปัจจุบัน ผมว่าให้ความสนใจกับเรื่องของการใช้เทคโนโลยีเข้ามาประกอบกับการเรียนมากขึ้น คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าการเรียนในปัจจุบันเนี่ยมันไม่เหมือนในอดีตแล้ว ความรู้ที่สามารถหาได้เองเนี่ยก็สามารถหาได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ ที่บ้านก็ได้บนรถไฟฟ้าก็ได้นะครับ ขึ้นรถไฟก็ได้นะครับ หรือว่าจะขึ้น ยานพาหนะแบบไหนเดี๋ยวนี้ก็สามารถหาความรู้ได้หมด ผมเรียกว่าเป็น 24/7 เลยก็คือว่าได้ทุกวันทุกเวลา ทีนี้ไอ้การที่เทคโนโลยีมันเปลี่ยนแบบนี้นะครับ มันจึงทำให้ระบบการศึกษาก็ดี สถาบันการศึกษาก็ดีเนี่ยต้องปรับตัวมาก เพราะว่าคนที่เข้ามาเรียนเนี่ย expectation หรือความคาดหวังเนี่ยไม่ใช่แค่ความรู้ละ เพราะความรู้หาที่ไหนก็ได้ หลายคนบอกว่า search จาก Google ก็ได้ ดังนั้นบทบาทมหาวิทยาลัยนะครับ ผมเชื่อว่าสิ่งที่สำคัญเลยก็คือว่าจะต้องสอนนะครับให้คนที่เข้ามาเรียนนั้นเนี่ยได้ในสิ่งที่เขาไม่สามารถหาได้จากโลกภายนอก อย่าลืมนะครับเข้ามาในมหาวิทยาลัยเนี่ยเสียทั้งค่าใช้จ่ายนะครับใช้เวลาด้วยต้องนั่งอยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมก็คือห้องเรียนเนี่ยเป็นเวลานานนะครับปริญญาตรีเนี่ยประมาณเฉลี่ยประมาณ 4 ปี ปริญญาโทในประเทศไทยก็ประมาณ 2 ปีนะครับในต่างประเทศหลักสูตร 1 ปีก็มี ดังนั้นเวลาเหล่านี้จริงๆ ถ้ามองในมุมเศรษฐศาสตร์นะมันเป็นค่าเสียโอกาส หรือเป็น opportunity cost คือเราลองคิดแบบนี้ครับ ถ้าเราไม่ได้อยู่ในห้องเรียนเราอยู่ข้างนอก เราอาจจะหาความรู้ไปด้วยทำงานไปด้วยได้ แต่พอมาอยู่ในห้องเรียนปุ๊บทำแบบนั้นไม่ได้แล้วครับ เพราะว่ามันถูก ควบคุมกำกับด้วยกฎระเบียบมากมาย แล้วการเรียนในมหาวิทยาลัยในไทยเนี่ยก็ยังมีการ ปฏิบัติตามกฎเช่น ต้องเข้าเรียนครบ 80%มิฉะนั้นจะไม่มีสิทธิสอบนะครับ มันจะมีข้อบังคับที่ค่อนข้างเยอะ แต่ถามว่ารูปแบบการเรียนแบบนี้มันตอบโจทย์ความต้องการของคนเรียนหรือว่า demand นะครับในยุคปัจจุบันหรือไม่ ผมคิดว่ามันอาจจะไม่100%เหมือนในอดีตละ เพราะอย่างที่บอกว่าเขาสามารถหาความรู้จากภายนอกได้ ดังนั้นผมจึงบอกเสมอว่าการปรับตัวของมหาวิทยาลัยนะครับทั้งในโลกแล้วก็ของไทยเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยมันควรเปรียบเสมือนเป็นสถานที่ให้มาลองผิดลองถูก โดยมีอาจารย์นะครับซึ่งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิมีการทำวิจัย มีการค้นคว้าหาความรู้ใหม่ๆเนี่ยมาเป็น facilitator นะครับหรือมาเป็นพี่เลี้ยงคนที่คอยแนะนำและเขาใช้ที่แห่งนี้ครับมาลองผิดลองถูก ดังนั้นมันจึงเกิดคำว่า lab ขึ้นเยอะมาก สมัยก่อนคำว่า lab อาจจะมีในเฉพาะสายวิทยาศาสตร์นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่า lab หรือว่าห้องทดลองในสายสังคมศาสตร์เนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่มันหาข้างนอกมหาลัยไม่ได้ แล้วคนที่เข้ามาเรียนนะครับ ถ้าเขาได้มาลองผิดลองถูกตรงเนี้ยเอาโจทย์ที่เป็นโจทย์จริงๆนะครับ เป็นปัญหาจริงๆที่เขาเจอ ในโลกภายนอก ในโลกของการทำงาน เอามาลองดูซิว่ามันจะแก้อย่างไร เพราะมันเหมือนเป็นห้องทดลอง ถ้าไปแก้ข้างนอก ถ้าผิดไปความเสียหายเกิดขึ้น แต่ถ้ามาลองในมหาวิทยาลัย ไม่เป็นไร เพราะมันสามารถเรียนรู้ไปได้ ดังนั้นมหาวิทยาลัยในปัจจุบันนะครับ ผมจึงคิดว่าบทบาทที่สำคัญเลย คือเป็นสถานที่แห่งการเรียนรู้นะครับคำว่า learning ตรงนี้ผมคิดว่ามีความสำคัญมากในยุคปัจจุบัน ทีนี้มาดูโจทย์โควิด -19 นะครับไอ้สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันกำลังเกิดขึ้นแต่เกิดขึ้นแบบช้าๆ แล้วก็นอกจากช้าๆนะครับ ถ้าจะพูดตรงๆเนี่ยมันมีแรงต้านด้วยซ้ำอาจจะเกิดแรงต้านจากคนที่ เคยชินกับระบบแบบเก่า อาจจะเกิดแรงต้านกับคนที่คิดว่าไม่อยากเปลี่ยนแปลง หรือว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันทำให้เขาต้องปรับตัวเยอะ แต่พอเจอโควิด -19 เข้ามา มันคือแรงกดดัน มันคือ accelerator หรือว่าตัวเร่งครับ ทุกคนไม่มีทางเลือก ในเมื่อรัฐบาลมีนโยบายให้อยู่กับบ้าน ให้ work from home กระทรวงอว กระทรวงศึกษามีนโยบายว่าจะต้องเรียนออนไลน์ เรียนที่บ้าน ดังนั้นทุกคนต้องปรับตัว แต่การปรับตัวครั้งนี้ครับที่มันถูกเจ้าโควิด -19 บังคับเนี่ยมันต้องปรับแบบเร็วมากนะครับ ดังนั้นผมเลยบอกว่า speed หรือความรวดเร็วหรืออัตราความเร็วของการปรับตัวของสถาบันอุดมศึกษาเนี่ยนะครับจะเร็วขึ้นกว่าเดิม ทีนี้ความท้าทายอยู่ตรงไหน เวลาเราต้องปรับตัวเร็วเนี่ยครับคนที่ปรับตัวได้ก็จะอยู่รอด ทีนี้คนที่ปรับตัวไม่ได้ หรือสถาบันที่ปรับตัวไม่ได้ ตรงนี้นะครับผมคิดว่าความอยู่รอดเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ท้าทายมาก ก็มีนักวิชาการบางคนนะออกมาพูดค่อนข้างที่จะ extreme อยู่เหมือนกันว่าบางมหาวิทยาลัยเนี่ยอาจจะต้องปิดตัวลงไปเลย หรืออาจจะต้องหายไปเลยจากระบบการศึกษาไทย ในมุมมองของผมนะครับ ผมมองว่ามีโอกาส นะครับ เพราะว่าเราสังเกตได้นะครับทุกครั้งเนี่ยคือต้องบอกอย่างนี้ว่าวิกฤตโควิด -19 เนี่ยมันไม่ใช่แค่ผลกระทบด้านสุขอนามัย ด้านสุขภาพ ด้านความสะอาด แต่มันคือผลกระทบด้านเศรษฐกิจ และสังคม นะครับ ลองดูนะครับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ทุกครั้งที่เกิดวิกฤตใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตเศรษฐกิจสังคมต่างๆนะครับ มันจะมีธุรกิจนะครับหรือองค์กรบางองค์กรที่หายไป และจะมีองค์กรบางองค์กรที่เกิดขึ้นมาใหม่ อย่างผมเชื่อว่าโควิด -19 เนี่ยถ้ามาดูภาคการศึกษา ผมเชื่อว่าจะมี EdTech Startup เกิดขึ้นเพิ่ม แต่ก็ในขณะเดียวกันครับ ก็จะต้องมี สถาบันการศึกษาบางแห่ง ที่ไม่สามารถปรับตัวได้ ต้านกระแสการเปลี่ยนแปลงไม่ไหว แล้วคนเรียนในปัจจุบันเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าความพร้อมของการใช้เทคโนโลยีเนี่ยค่อนข้างสูงมาก เดี๋ยวนี้เด็กอายุ 10 กว่า เขามีความคุ้นชินคุ้นเคยกับอุปกรณ์ต่างๆ กับแอปพลิเคชันต่างๆ แต่อย่างไรก็ตาม เทคโนโลยีก็ไม่ได้ดี 100%นะครับ ผมเชื่อว่าในยุคหลังโควิดเนี่ยเนื่องจากอะไร 1. มนุษย์เราเป็นเขาเรียกว่าเป็นสัตว์สังคม คำว่า human touch เนี่ยยังมีความสำคัญอยู่ เพราะว่าการมาเรียนในมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้ต้องการแค่เรื่องของการได้สร้างองค์ความรู้ใหม่ๆ การได้หาความรู้มาลองผิดลองถูกเท่านั้น แต่สิ่งสำคัญที่จะเกิดขึ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือคำว่า skill หรือทักษะ หลายคนบอกว่าเดี๋ยวนี้เรียนอะไรอยากจะได้ how to อยากจะได้วิธีการ อยากจะรู้ว่าจะทำยังไง ถึงจะไปทำงานและประสบความสำเร็จ ไอ้แบบนี้ครับ จริงๆ มหาลัยมันเป็นสถานที่ที่ตอบโจทย์นะครับ เพราะว่าอะไรครับ การเรียนด้วยตัว คนเดียวเรียนเองอยู่ที่บ้าน บางครั้งมันไม่ได้มีการเข้าสังคม เพราะฉะนั้นผมยังเชื่อว่ามหาวิทยาลัยยังมีความสำคัญอยู่ เพราะจะเป็นสถานที่ที่ทำให้ ผู้คนที่เข้ามาเรียนเนี่ยนะครับได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์แบบมี human touch ซึ่งตรงนี้ครับเทคโนโลยีมันยังไม่ตอบโจทย์ในปัจจุบัน ถึงแม้เราบอกว่าเรามีวิดีโอคอล หรือเราสามารถใช้แอปพลิเคชันที่เป็น AI เป็นแชทบอทมาช่วยได้ แต่ว่ามันไม่มี human touch เท่ากับการได้มาพบปะ หรือได้มาเจอกันแบบนี้ ถึงแม้จะเว้นระยะห่างสัก 1-2 เมตร ก็ยังดีกว่า คือมันมี human touch มากกว่าการที่จะอยู่คนละที่ไปเลยครับ ผมเชื่อว่าในยุคโควิด -19 เนี่ยหรือหลังจากนี้ไปเนี่ยมหาวิทยาลัยต้องปรับตัวหลักๆนะครับ2มิติเลย ก็คือ 1. นำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ให้มากขึ้นกับกระบวนการเรียนการสอน เพื่อให้เกิดกระบวนการเรียนรู้หรือว่า learning นะครับ 2. มหาลัยยังต้องคงความเป็นสถานที่ที่ให้ผู้คนนั้นสามารถเข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ลองผิดลองถูก แล้วก็สร้าง human touch ครับคือมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมกันได้อยู่ครับ